นี่ไอ้บ้า แกลวนลามฉันทำไม
เออคุณครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุนะครับ
นี่ นี่แกเห็นฉันเป็นผู้หญิงใช่ไหมเลยลวนลามฉันน่ะ คนในรถก็เห็น ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณไล่มันลงจากรถไปเลยค่ะ
ใช่ใช่เอามันลงไปเลย
ลงไปเลยไอ้หน้าไม่อาย
ลงไปเลยไอ้หืน มันเป็นแค่อุบัติเหตุนะครับ ผมไม่ตั้งใจจริงๆ
ไอ้โรคจิต
นี่คุณ คุณควรขอโทษผู้หญิงคนนี้นะ คุณดูสิวุ่นวายไปหมดแล้ว
นี่คุณ จัดการมันเลยค่ะ อย่าปล่อยให้มันได้ใจแบบนี้ ไปเลยนะ
เออ คุณครับ ผมไม่อยากมีปัญหานะครับ
นี่คุณ จัดการมาเลยค่ะ
ใช่ใช่ลากคอมันลงไปเลยค่ะ
คุณลงจากรถไปเถอะ
เออ คุณครับ ผมแค่อยากจะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล อย่าไล่ผมลงจากรถเลยนะครับ
แต่คุณลวนลามคนอื่นแบบนี้ ไม่มีใครเขายอมกันหรอกนะครับ
ใช่ค่ะ ไอ้โรคจิต แกลงจากรถไปเลยนะ เพราะฉันน่ะไม่อยากนั่งรถคันเดียวกับแก
ได้ยินแล้วใช่ไหม ลงไป
แต่คุณครับ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะครับ
โอ้ยรีบๆลากคอมันลงไปเถอะค่ะ
มึงจะลงมาได้ยังฮะ ลงไปดิ
ไป ไปเลยโรคจิตลงไปเลยไป ไป
เลยไปเลยไปเลย
ไป
เออ คุณครับ ก็ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมอ่ะ ไม่ได้ลวนลามเขาจริงๆครับ
อะไร แกเลิกแก้ตัว แล้วลงไปจากรถได้ละ
คุณครับ ก็ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่ได้ตั้งใจลวนลามคุณ แล้วผมก็ไม่อยากมีปัญหาเฮ้ย
มึงจะเอาใช่ไหมฮะฮะ
คุณครับใจเย็นนะครับคุณ ผมไม่ได้จะทำอะไรคุณเลยนะครับ
นี่ ใครก็ได้ค่ะเอาพวกมันสองคนนี้ไปทะเลาะกันไกลๆไล่มันลงรถไปเลยค่ะออกไป
ไป
ไปเลยไปเลย
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ไอเนี่ยดิครับ มันลวนลามผู้หญิงคนนี้บนรถ
จริงหรือเปล่าครับคุณ
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ลวนลามเธอคนนี้เลยนะครับ
คุณคะ ไม่จริงนะคะ มันโกหกค่ะ มันนั่นแหละที่ลวนลามฉัน และฉันก็ไม่ยอม ที่จะต้องนั่งรถคันเดียวกับมัน
นี่คุณ เชิญมานี่เลยลงไปเลย
คุณครับเดี๋ยวก่อนครับ คุณช่วยฟังผมอธิบายก่อนได้ไหมครับคุณ คือ ผมต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ แม่ผมป่วย แล้วผมก็ต้องเอายานี้ไปหาหมอ หมอจะได้รู้ว่า แม่ผมเคยกินยาอะไรแล้วบ้าง คุณครับ ผมไม่ได้ลวนลามผู้หญิงคนนี้จริงๆนะครับคุณผมสาบานได้ครับคุณ อย่าให้ผมลงจากรถเลยนะครับนะครับคุณ
ช่างเถอะ งั้นคุณนั่งเถอะ ไม่ต้องลงหรอก
คุณคะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะฉันไม่ยอม ฉันน่ะเป็นคนเสียหาย แล้วมันก็ลวนลามฉัน
คุณครับ เขาก็บอกคุณแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ คุณนั่งเถอะครับเดี๋ยวผมจะออกรถแล้ว
ไม่ค่ะ
คุณ
คุณครับ พอเถอะนะครับ ทุกคนครับ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ลวนลามผู้หญิงคนนี้จริงๆครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ต่างจากทุกคนในขณะเกิดเหตุ บางคนก็เล่นโทรศัพท์ บางคนก็หลับอยู่ ซึ่งไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นี้เลย แต่ทุกคนกลับตัดสินผู้ชายคนนี้ โดยที่ไม่ถาม ไม่ฟังเหตุผลของเขาเลย ทุกคนครับ เห็นใจเขาเถอะครับ เลิกประณามเขาเถอะ เถอะนะครับคุณ
รถจะออกแล้วนะครับ
ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ